สวัสดียามเช้าค่ะพี่น้อง Morning selamat pagi วันนี้พี่ควีนจะมาทำเอ่อแกงส้ม แกงส้มเอ่อคนไทยใต้มาเลเซียนะคะ คิมินหัวเทียมสั้นเอาไปแช่น้ำร้อนนะดีปี เดี๋ยวตั้งก็เคยเนาะ แกงส้มยานัดนะพี่น้อง แล้วแต่นะคะบางคนก็ชอบใส่ไข่ใส่หัวหอมแล้วแต่ชอบเนาะแต่ว่า ไอเราว่าเอ่อไข่ที่เราจะตีทุบๆใส่ลงไปนะพี่น้องเนาะ เพราะว่าแม่เราตำปานีเราตำปานีซะเอามันติดใจแต่แล้วเนาะกินได้แบบที่แม่เราทำเนาะ นี่ค่ะไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวข้อข้อทิมก่อนนะคะ อันที่เราเอาไปปั่นมันกันนะกี่ขันนะนิดนึงอะเนาะ ก็เลยทีม มาค่ะพี่น้องพี่กวินจะใส่เครื่องแกงนะคะ นี่ค่ะเครื่องแกงเดี๋ยวทิมได้ได้ประมาณนี้เนาะ มาค่ะเรามาใส่กัน นี่ค่ะ น้ำแกงก็ปรุงแล้วนะพี่น้องเนาะจะใส่ยานัดลงไปเนาะ ใส่ยานัดนะพี่น้อง สมข้ามเปียกนะพี่น้องนะให้ลงไป ใส่ไข่นะคะ ใส่เกลือนะพี่น้อง ใส่น้ำปรุงนิดเนาะ กาใส่รสดี ใส่รสดีเลยไม่ต้องใส่อายินาโมโต้แล้วนะครับพี่น้อง เพราะว่ารสดียังอายินาโมโต้ข้างในแล้ว ให้เอ่อแกงเดือดก่อนเนาะ ใส่ปลาลงไปแล้วนะคะพี่น้องนี่ค่ะ ใส่ปลาแล้วเนาะนี่ ใส่ปลาเบกาแล้ว ก็อย่านัดสุกแล้ว แกงส้มลูกยานัด คนไทยมาเลเซียนะคะ แป๊บเดียวก็สุกแล้วนะคะพี่น้อง โอเค แกงเราก็สุกแล้วเราก็ใส่ใบแมงลักลงไปนะคะพี่น้องปลูกเองแมงลักลุยเนาะเป็นแมงลัก ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องสุกแล้วแกงส้ม อ่าลูกยานัดเนาะ ตับปลาเบกา โอเคบ๊ายบายขอบคุณ thank you.